สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับเกิดกับชีวิตของสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับผมเนาะ และก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนี้นะครับคำเตือนนะให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความสนุกสนานหรือเพื่อ ความมงคลเท่านั้นนะครับตัวเลขนะครับเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกและไม่มีการทำสูตรให้ดู นะครับผม และที่สำคัญนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนโดยเด็ดขาดนะครับทุกคนทุกท่านเนาะ และที่สำคัญนะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ เออนะครับคลิปนี้เป็นการ วิเคราะห์นะครับเลขมงคลฮานอยนะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับประจำวันเสาร์ที่เก้านะครับวันเสาร์ที่เก้าเดือนเจ็ดนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปีคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสองนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปวันที่เก้านะครับเราดูของวันที่แปดนะครับวันที่แปด อืม เอาอีกแล้วนะครับสมาชิกอืมสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับใจแทบขาดนะครับมารอบสุดท้ายนะครับเออทีนี้มาดูกันมาตรวจผลกันนะครับวันนี้อาจจะไม่บึ้มบั้มเท่าไหร่นะครับวันนี้ไม่บึ้มบั้มนะครับบอกเลยโทษทีแต่ว่าตัวเด่น จัดมากวันนี้นะฮะตัวเด่นจัดมากนะครับผมมาดูรอบสี่โมงครับสี่โมง <coughs> สายดักเข้าอีกแล้วนะครับเทคนิคอ่าเทคนิคการดูเส้นทางของตัวเลขนะครับเข้าจริงๆนะครับการดูเส้นทางของตัวเลขเข้าตามที่ผมบอกไว้จริงๆนะครับผมนะ ดูนี่ครับ รอบแรกนะสอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้านะครับฉะนั้นตัวที่จะเด่นก็คือต้องมีเก้า มีสี่ มีหนึ่งและมีห้านะครับส่วนนะครับสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไป ผมได้บอกให้ในส่วนของ อ่าหนึ่ง เจ็ด นะครับไม่มา <laughs> วันนี้พอโลแตกนะครับหนึ่ง เจ็ดตัวรองคือเก้านะครับแต่ผมบอกว่าหามครับหามกับพี่น้อง นะครับหามกับพี่น้อง อืม เน้นไปหามกับพี่น้องมาทุกตัวเลยถ้าผมบอกว่า เบิ้ลหามนี่เข้าหมดเลยสามรอบนะครับไม่เป็นไรผมคิดว่า ที่ผมให้มันรั่วหรือเปล่านะครับผมไม่รู้นะนะครับสมาชิกของเราเนี่ยตั้งแต่ระดับต้นซึ่งซึ่งสามารถดูได้ใน โพสต์ชุมชนนะครับเออเหมือนเหมือนจะหลีกผมแต่หลีกไม่พ้นยังมาโผล่รอบสุดท้าย นะครับยังมาโผล่ให้รอบสุดท้ายอ่ะทีนี้มาดูกันตั้งแต่รอบแรกนะครับสองเก้าสี่หนึ่งห้าครับมาอยู่เลขเก้าอ่ะมานะครับแล้วก็เลขหนึ่งอ่ะมานะครับหนีประกบผมหมดเลยนะครับนี่หนึ่งห้าก็ไปอยู่ตรงนี้ เออนะครับทีนี้มาดูรอบห้าโมงนะครับห้าโมง ผมบอก เก้ากับสองออกสองศูนย์ศูนย์ สองสี่ อืม สองสี่ไม่เอาให้อีก แต่วิธีการดักมาไหมครับผมนะครับ มาไหม นี่ไงครับสี่ฟึบ อืม ตัวนี้ไม่ต้องดู ซัมไอที่ผมโพสต์ให้นะโพสต์ชุมชนไม่มารอบนี้นะครับผมบอกหามครับดูเขามามาตรงเนี้ย มาเบื้องหลังครับ นะผมอุตส่าห์ให้แบบแคบๆคือแบบหนีอ่ะเหมือนหนีนะครับเหมือนหนีที่ผมให้ นะครับเออทีนี้มาดู อ่ามาดูในรอบ หกโมงผมบอกตัวไหนครับเจ็ดเก้าสองผลครับสองสองสี่หกเก้า สองสี่อีกแล้วดูดินะครับ อืมประกบไม่มาครับแต่เด่นมาครบเลย นะครับเออแล้วตัวนี้มาดูนี่ฮะนี่เป็นไงครับ เก้า สี่เพราะว่ามันสองสี่อีกอะ เนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็เข้าเก้าอีกนะครับ เก้ามาให้อยู่ หนึ่งกับเจ็ดหาย <laughs> นะครับโผล่มาตั้งแต่รอบแรกแหมนะครับเหมือนหลอกกันเลยนะเออ ยังทีนี้นะครับยังประกบก็ไม่มีครับเออประกบก็ไม่มี นะ แหมดูไปเบิ้ลหน้านี่ดิหน้าแบบ น่าเสียดายยิ่งนักนะครับผมลังเลอยู่แล้วผมว่าจะเอาเบิ้ลหน้ากับเบิ้ลหลังให้อยู่แล้วนะครับแต่ผมตัดสินใจเอาแคบไว้แต่ดีนี่ครับมารอบสุดท้ายครับ ดูรอบสุดท้ายครับ ศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์เนี่ยปีนี้เพิ่งออกครั้งแรก ถ้าจำไม่ผิดนะครับปีนี้เพิ่งออกครั้งแรก นะครับสามศูนย์ศูนย์สามเนี่ย เออถ้าจำไม่ผิดเพิ่งออกครั้งแรกนะครับปีนี้ เออ <coughs> ทีนี้ มาดูกัน ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่มาอยู่แล้วนะครับแต่ อัดอั้นมาสองรอบใช่ไหมครับห้าโมงกับหกโมงนะครับสมาชิกเราโผล่มาจนได้ครับหาม พันโลเลยนะครับ เนี่ย ห้าศูนย์ห้าไอ้ศูนย์ห้าศูนย์นะครับสรุปนะครับ นี่ นะครับ สรุปตัวที่ผมบอกพิเศษให้เนี่ยนะครับผมแบบแค่พิเศษเนี่ยก็คือกี่วันและไล่ย้อนหลังหนึ่งวันวันนี้รับหนึ่งวันสองวันเมื่อวานเด้งนะครับ สามวันสี่วันติดนะครับ ห้าวันติดหกวันติดเจ็ดวันนะครับแปดวัน เก้าวันนะครับแล้วก็เว้นไปหนึ่งวันแล้วก็มาเข้าต่อนี่ถ้าไล่ย้อนหลังนะครับนี่ เออนะครับ เลยอาทิตย์หนึ่งแล้วครับอาทิตย์กว่าแล้วนะครับอาทิตย์กว่าแล้วสำหรับ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับจะเห็นโพสต์พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นบางวันก็เป็นเบิ้ลบางวันก็เป็นพี่น้องบางวันก็เป็นหามนะครับเออและมันจะมีตัวพิเศษมาสองตัวนะครับก็โอเคเนาะสำหรับวันนี้นะครับ อ่ามันก็จะ ตัวประกบนี้ไม่มานะครับก็มาหลายวันอยู่นะครับมีวันนี้ไม่มานะครับนี่วันนี้ไม่มาแต่มาเด่นครบเลย นะครับสองกับเก้ามาโจ๊ะจ้าโบบะกันเลยนะครับแล้วก็เป็นส่วนของคู่หามสายดักก็ยังโอเคอยู่นะครับนะเอออาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้นะ อ่ะไปดูกันดูขำๆกันนะครับดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความมงคล นะครับถ้าจะมาเป๊ะๆๆเยอะๆๆทุกวันนี้ก็โอ้โหเทพเกินนะครับ <laughs> ผมก็เหมือนคนธรรมดานี่แหละครับนะดูเพื่อความบันเทิงกันนะครับ อืม พรุ่งนี้ขอหนักๆนะครับผมวิเคราะห์ เลขมงคล นะครับของฮานอยนะครับไม่ใช่ของไทยนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าเอาเลยเว้ยสองร้อยเก้าสิบเก้างวดแล้ว ติดต่อกัน พรุ่งนี้เป็นวันที่เก้าเลขมงคลอีกนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้า ตัวแรกขอเลย นะครับ เก้าครับ อืม ขอเลยเก้าเลยพรุ่งนี้ <coughs> อีกตัวนะครับ กดให้อยู่กดให้อยู่ หนักแน่นเลยนะครับพรุ่งนี้นะ เก้าเดี๋ยวนะ สองกับสาม สอง สาม แปด เป็นไปได้นะครับวันนี้เจ็ดกับเจ็ด เจ็ดกับแปดไม่มานะครับเป็นไปได้นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด สามสี่ สามห้า สามเก้า แปดเจ็ด แปดเก้า เนี่ยนะ แปด แปดสอง เสียดายหามวันนี้เสียดายมาก ตัดสินใจไปบอกหามตัวเดียวนะครับถ้าผมจะสั่งถ้าผมจะบอกว่า เบิ้ลหามอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวมันหลายตัวจัดนะครับเดี๋ยว สมาชิกจะบอกโอ้โหเยอะจังอย่างเงี้ยนะครับ อย่างว่าแหละถ้าเราอย่าไปซีเรียสนะครับผมนะให้ดูเพื่อความบันเทิงถ้าเราดูแล้วซีเรียสอย่าดูนะครับผมนะ เออให้เพื่อความบันเทิงอย่าเครียดอย่าเครียดนะครับหรือผมเครียดเองนะฮะ <laughs> นะครับ เก้าสองแปด หก สองห้า สอง ห้าสี่ สอง ห้าแปด สองห้าหก เก้า ห้าหก นะครับ นอกจากที่ผมประกบเก้า สอง สาม ห้า หกนะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับนอกจากที่ผมประกบ น่าจะเป็นตัวนี้พวกนี้นะครับถ้าพูดถึงนะครับถ้า ถ้านำมาประกบกันมันมาดีนะถ้านำประกบกันสองตัวเนี่ย นะครับเนาะก็โอเคแหละนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือเลขมงคลนะครับของ ฮานอยนะครับย้ำว่าเป็นของ เวียดนามฮานอยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรและสมาชิกทุกท่านนะครับพรุ่งนี้สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงนะครับเดี๋ยวลงให้เหมือนเดิมนะครับฝากติดตาม Subscribe ให้กับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ